แม่บ้านกำลังจะทำเมนูส้มตำนะครับ
ตำไทย
เป็นตำไทยนะครับ โอเค ใช้ครกดินนะครับ ซึ่งมันจะดีกว่าครกหินนะครับ เพราะครกหินน้ำหนักมันเยอะ มันจะแหลกเกินไป แล้วก็เลยต้องเอาครกดินเข้ามาช่วยนะครับ โอเค ก็อย่างแรกก็คือตำกระเทียมกับพริกก่อนนะครับ พอประมาณ อันนี้คืออะไรเอ่ย
กุ้งแห้ง
กุ้งแห้งนะ โอเค
ที่สำคัญคือ ถั่ว
ถั่วสำคัญมาก เพราะตำไทยนี่ยังไงก็ต้องถั่วครับ แล้วใส่กุ้งแห้งไปก่อนด้วย โอเค ก็ตำให้คลุกเคล้าให้เข้ากัน ไม่จำเป็นต้องตำแหลกนะครับ ก็พอประมาณ พอให้มันนัวๆสักหน่อย
เสียงพ่อบ้านท้องร้องเลย
<laughs> เอ๊ะ ไอ้มะละกอหายไปไหน
อยู่ข้างหลัง
โอเค
สับไปแล้ว
เราก็ต้องสับมะละกอไว้ก่อน เสียงโครกครกนี่สุดยอด
ทีนี้ก็เราชอบให้มะเขือเทศมันนั่นหน่อย
มันเละหน่อยใช่ไหมนิ่มหน่อย
นิ่มเละหน่อย
ใส่ไปก่อน นี่ก็
น้ำตาลปี๊บ
โอเค นี่น้ำตาลปี๊บนะครับ เราใช้น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เพิ่มความเค็มสักนิดนะครับ เป็นน้ำปลา
ทีนี้มะนาว
จากนั้นก็คือมะนาว
เห็นไหมว่าบ้านเรานี่ใช้มะนาวดุมาก
แล้วก็กะเอาใช่ไหมมันไม่ได้ตวงไม่ได้ชั่ง
ชิมเอา
ชิมเอามากกว่า คือทำจนชำนาญนะรู้ว่ามันปริมาณเท่าไหร่
แม่ครัวคนนี้รู้ว่ารสไหนที่สามีชอบ
มะนาวลูกหนึ่ง
สองลูกค่ะ
สองลูกเลย สองลูกเต็มเต็ม ทีนี้ก็
กระบวนการผสม
ผสมแล้ว ทำให้มันนัว
พอสก่อน
นี่ก็มีการ ปรุงรสนะครับปรับแต่งรส
บางคนเขาไม่ชอบมะเขือเทศแบบเละๆแต่เราชอบเล็กๆ
เอาตาม แต่เราชอบแล้วแต่เลยทีนี้แล้วแต่สไตล์ของคน บางคนก็ชอบเอาถั่วมาโรยทีหลังแต่ว่าเราชอบคลุกไปเลยมันจะได้นัวกว่า
คลุกด้วยโรยโรย
แล้วแต่ว่ารสชาติก็จะไม่หนีแบบนี้วิธีการทำ
แค่นั้นแหละ
โอเคอร่อยแล้ว
อร่อยแล้วทีนี้
ทีนี้ก็เดี๋ยว มาละ
มะละกอเรา
เส้นมะละกอมาแล้วสับไว้แล้ว
สับไว้แล้ว
สับแล้วแช่ตู้เย็นไว้ใช่ไหมจะได้กรอบๆหน่อย มีถั่วฝักยาว โอเค นี่ จริงๆก็คนคนเฉยๆไม่จำเป็นต้องตำให้มันเละนะครับ
แล้วแต่คนชอบ บางคนบอกมันไม่เข้าเนื้อ
จริงๆเป็นอาหารประจำชาติของคนไทยแหละส้มตำที่ไหนก็มี แต่ชาวต่างชาตินี่ก็อาจจะไม่รู้วิธีการทำ แต่เข้ามาเมืองไทยเขาก็ต้องชิมต้องสั่ง นิดนึงโอเค
กลางดี
เสร็จไหม
พอเสร็จค่ะ
เสร็จแล้วนะโอเคนี่แหละครับส้มตำไทยครับขั้นตอน